ครับสวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเลยครับออกมาเลาะ เบิ่งปลาโดด้วยพี่น้องน้ำเยเลยครับ ครับเยก็ น้ำฮูซี่ครับผม <laughs> บรรยากาศด้วยพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตกครับผม แล้วผมหันได้นอนอยู่ด้วยครับตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปสิปรากฏกลับมาก็นี่เลยครับออกมายิงปลาโดด้วยพี่น้อง เมื่อวานนี้เห็นหาโตครับผม แต่ว่ามันเป็นปลาที่ลอยผ่านเลยพี่น้องลอยไวนะครับ ผมขึ้นมัดห่านตรงนึงหันเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็ สีส่องบริเวณนี้เลยครับนี่เห็นว่าพี่น้องไต่อุ้มครับผม น้ำกำลังดันขึ้นครับผมปลากะเข้ามาครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งเลยพี่น้อง ย้อนแสงเลยนะมันมีมุมเดียวนะครับที่ถ่ายได้ครับผม เลยเนี่ยบ่เห็นแม่มันนะครับแม่มันขึ้นเลยครับ แต่ว่ามันบ่เห็นผมตรงเด้อครับ มันขึ้นมันเอาหน้าไปทางพุ่นนะครับหน้าไปฝั่งทางนอนนะครับ หางมันก็ขยับไปขยับมาครับผมแต่ว่ามันบ่อันนี้เด้อครับแต่ว่าหางมันบ่แตกออกนะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง นะครับเขาสิอยู่ตามพุ่มเด้อพี่น้องไข่ตามอุ้มนะครับนี่เห็นบ่ ผมได้ผม ให้นะให้เบิ่งครับผม เขาสิไข่ก็บ่ได้ไข่น้ำลึกเด้อพี่น้องไข่น้ำตื้นๆนี่แหละครับไข่ข้างฝั่งครับผม แต่ว่าเขาสิ คล้ายๆว่าเขาเอาเศษในพวกใบไม้ครับเศษงาไม้ ที่มันหักลงไปเลยครับเห็นบ่เขาก็เอาเขาไปเฮ็ดรังครับผมนี่เลยครับ รังปลาชะโดครับผม <laughs> โอ้ยผมกำลังจะเห็นเลยครับแบบได้ยินแต่เขาว่าเลยครับพอดี มื้อนี้เลยครับมาหาเลาะยิงปลา น้ำขึ้นๆเด้อน้องช่วงนี้นี่ พอดีปลามันบ่อยู่ในป่าบักกะจับครับผมมันมาหาไข่หานี่บ่ครับนี่ตามพุ่มตามนี่นะครับ ก็เลยมาหาเลาะเบิ่งมาหาเลาะยิงเลยครับเมื่อวานนี้เห็นหาโตเด้อพี่น้องแต่ว่ามันบ่แม่นเป็นปลาจั่งซี้เด้อครับ มันเป็นปลาลอยหาคู่นะครับลอยเกี่ยวกันนะครับ แต่ว่ามันไปไวครับผมปลาหมู่นั้น แต่ว่าคันปลาจั่งซี้นี่มันน่าจะเฝ้า รังได้แหละน่าจะขึ้นหัวดีครับผม ฮะ ไปเดินเลาะเด้อพี่น้อง บ่ทันได้พอแต้มอยู่ครับ <laughs> ย่างจนล้าเลยครับ ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกฮังหนึ่งเด้อพี่น้อง พอดีย่างไปย่างมาครับผม พ้ออีกแล้วครับ <laughs> ผมว่าถ้าย่างเลาะเบิ่งข้างๆ ดีๆ นี่น่าจะพ้อหลายเด้อพี่น้อง มีตั้งแต่ฮังมันเลยนะครับ ส่วนมากเขาสิอยู่แต่ตามพุ่มนะครับ ตามพุ่มที่ต่ำๆ เด้อครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง มีตั้งแต่ฮังมันเลย <laughs> ผมว่าแต่ตียัดอุ้มนี่บ่เหลือครับผม ตีอัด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 เข้านี่ เห็นแล้วครับ ฮังเขา หลายอีหลีว่ะ ตอนแรกผมก็ว่ามันน้อยๆ เด้อพี่น้อง ปลาปีนี้นี่ พอแต่น้ำดันขึ้นปุ๊บ นี่ครับ เขาเริ่มเข้ามาเฮ็ดฮัง กัดฮังเด้อพี่น้อง มีโตแท้ครับนี่ แบบนี้เห็นบ่ บ่เหลือครับผม หันให้เขากระดิกเลยเด้อพี่น้อง มันเบิ่งบ่ชัดครับผม เนี่ยครับ เขาสิไขแต่หม่องต่ำๆ นี่แหละครับ ตามอุ้มตามนี่ครับผม อุ้มที่มันต่ำๆ เลยพี่น้อง อุ้มทึบๆ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่เลยครับ ฮัง เห็นว่าเขาขยับเลยเนาะ เขาสิขยับขยับนะครับ แป๊บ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  ดิ้นค่อยๆ นะครับ แม่ บ่ทนตีแต่ปากคอกแล้วครับ เบิ่งแล้ว <laughs> ถ้าสิหลายปานนี้เด้อพี่น้อง ผมย่างมาบ่จักหม่องเลยนะครับ มาพ้ออีกแล้ว พ้อฮังนะครับ ผมว่าจากนี้ไปสุดซี่นี่น่าจะหลายครับผม สำหรับปลาโดเด้อพี่น้อง เขากำลังเฮ็ดฮัง กำลังไข่ครับผม แต่ว่าที่ผมเห็นเมื่อวานนี่เห็นอยู่ทางพุ้นพุ้นเด้อครับ นำอุ้มนะครับ อุ้มเล็กๆ ครับผม ทางพุ้นมันสิเล็กเด้อพี่น้อง